สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าตัวละครในเกมนี้มีหลายตัวมากๆ บางตัวเป็น DPS บางตัวเป็น Support ซึ่งด้วยความที่ตัวละครเยอะแบบนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะมีคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวละครไหนควรเก็บ และตัวละครไหนที่ควรข้ามนะครับมันมีนะครับตัวละครแบบนั้นและถ้ายิ่งคุณผู้ชมไม่ใช่วานหรือว่าคนที่เติมเกมอยู่แล้วเนี่ยแนะนำว่าดูคลิปนี้ให้จบนะครับก็น่าจะช่วยในเรื่องการตัดสินใจเปิดตัวละครในอนาคตจากนี้ได้ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากสปอนเซอร์ผมด้วยนะครับกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ID Pass จะเติมเพชรเติม Battle Pass หรือรายวันได้หมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ และโปรโมชั่นที่2นะครับใช้ UD ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจ Overtopup เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิป เหตุผลหลักๆที่ Free to Play ต่างจากผู้เล่นที่เติมเกมเยอะก็คืออิสระในการเลือกเปิดตัวละครหรืออาวุธนะครับ แต่ Free to Play เองก็สามารถมีตัวละครที่ทำ damage ได้หลักแสน และจบอาวุธได้แบบสบายๆไม่ต่างจากผู้เล่นสายวานนะครับ ซึ่งก็สามารถทำได้ด้วยวิธีการเลือกเปิดตัวละคร อย่างเช่นตัวละครที่เราแนะนำในคลิปนี้นะครับตัวละครแรก Albedo แม้ว่าล่าสุดเพิ่งมีประเด็นเกี่ยวกับอาวุธของตัวละครนี้นะครับที่ดันเป็นของรางวัลจากกิจกรรม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับนั่นจึงอาจทำให้ผู้เล่นหลายคนเลือกที่จะไม่เปิดตัวละครนี้นะครับแต่สำหรับสายฟรี Albedo นับว่าเป็นตัวละครที่คุ้มมากเลยครับเนื่องจากการปั้นตัวละครนี้เพียงแค่ฟาร์ม artifact เซต Heart of Amulet Dream และหาออฟหลักเป็นพลังป้องกันเพียงแค่นี้ก็ช่วยให้ตัวละครนี้ทำ damage ได้แรงแล้วนะครับเพราะว่าจุดเด่นของ Albedo จริงๆคือเป็นตัว off field หรือตัวทำ damage นอกสนามนะครับไม่ค่อยจะนำมาเล่นเป็น main DPS สักเท่าไหร่ส่วนอาวุธนะครับหากมีอาวุธจากกิจกรรมก็ยังมีดาบ 3 ดาวอย่าง Harbinger of Dawn อยู่นะครับใช้ได้ดีประมาณนึงเลยและอย่างที่เห็นนะครับ damage ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ตัวละครที่2นะครับ Arataki Itto ใครที่ชื่นชอบธาตุหินยังไงก็ต้องมีติด ID ไว้นะครับเพราะว่าอิโตะนับเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ทำ damage ได้แรงมากๆแม้จะแค่ C0 นะครับแต่ที่น่าสนใจของตัวละครนี้นะครับคือถ้าเป็นตัวละคร 5 ดาวตัวอื่นๆนะครับอาวุธของตัวละคร 5 ดาวเหล่านั้นนะครับส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นอาวุธประจำตัว 5 ดาวอะไรแบบนั้นนะครับแต่ของอิโตะสามารถใช้อาวุธครับดาบใหญ่4 ดาวไร้บายได้นะครับถ้ามีแบบแบนเพราะอิโตะนะครับก็จะคล้ายๆกับ Albedo นะครับตรงที่จะเปลี่ยนพลังป้องกันเป็น damage นะครับและแน่นอนว่าการฟาร์ม artifact เองนะครับตอนนี้ก็มีแค่เซต Heart of Amulet Dream นะครับสำหรับอิโตะหลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนสายฟรีเปิดตัวละครนี้มาใช้งานยังไงก็คุ้มนะครับ ตัวละครที่3นะครับ Kamisato Ayaka ตัวละคร waifu ของใครหลายๆคน และเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทางเราแนะนำมากๆให้สายฟรีเปิดเก็บไว้นะครับเนื่องจาก damage ที่อายากะทำได้มันแรงมากๆจริงๆนะครับแค่ C0 นี่ก็เก่งแล้ว ปัจจุบันก็ยังสามารถใช้ผ่านบินได้แบบสบายๆนะครับและการปั้นตัวละครนี้นะครับก็ทำได้ไม่ยากเหมือนกัน ผู้เล่นหลายคนที่เล่นอายากะนะครับก็จะใส่เป็นเซต Blizzard Slayer ส่วนตัวก็ใส่เซตนี้เหมือนกันนะครับและด้วยความที่อายากะเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งนะครับทำให้เราสามารถทำอัตราคีแค่ 30% ก็เพียงพอแล้วนะครับนอกนั้นเราอาจจะไม่เน้นที่ความแรงคีกับฟื้นฟูพลังงานนะครับควบคู่กันไป ส่วนอาวุธเองนะครับก็ใช้เป็นดาบครับ4ดาวอเมโนมะคาเงโฮชิจากอินาซึมะได้นะครับถ้ามีแบบแบนและถ้าเกิดว่าเรานำอายากะไปเล่นถูกทีมนะครับบอกเลยว่าอายากะจะเป็นอีกตัวละครที่ทำ damage ได้แรงมากๆใน ID ของคุณผู้ชมเลยครับ ตัวละครที่4นะครับ Nahida แม้ว่า Nahida จะบางมากๆนะครับเพราะเป็นตัวละครที่ใช้สื่อเวทแต่ถ้าเราโฟกัสที่การใช้งานนะครับปัจจุบันถ้ามองหาตัวละครธาตุไม้สาย support ทางเราแนะนำ Nahida เลยนะครับเพราะน้องเก่งมากๆแค่ C0 เนี่ยก็เก่งมากแล้วนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ damage ไม่น้อยเลยนะครับจากปฏิกิริยา Hyper Bloom ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่ทีมตัวอย่างเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นเพียงแค่ปฏิกิริยาเดียวจากทั้งหมดของปฏิกิริยาธาตุไม้นะครับถ้าใครจะนำน้องไปเล่นเนี่ยก็สามารถนำไปเล่นได้หลากหลายมากๆนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายปฏิกิริยาเลยนะครับสายฟรีคนไหนอยากมีตัวละคร support ดีๆไว้รองรับตัวละครอื่นๆในอนาคต Nahida ก็เป็นอีกตัวละครที่น่าเปิดเก็บไว้มากๆเลยครับ ตัวละครที่5นะครับไรเดนโชกุน damage แรงๆโจมตีมันๆฟันแบบไม่ยั้งนี่คือนิยามของไรเดนที่ทางเราจะให้ได้นะครับเพราะขนาดก่อนหน้านี้ที่ธาตุไม้ยังไม่มีการเพิ่มเข้ามาไรเดน C0 ก็ทำ damage ได้หลักแสนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าปั้นดีๆส่วนเรื่องของ artifact นะครับก็ฟาร์มแค่4 emblem แค่นั้นแต่ว่าจะออกตอนไหนเนี่ยก็ต้องแล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะดวงดีแค่ไหนส่วนอาวุธก็คือหอกสีดาว The Cat นะครับที่สามารถแลกฟรีได้จากการตกปลาเกินคุ้มจริงๆนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ส่วนตัวหลังจากที่ได้ไรเดนมานะครับก็คือผ่านมิดได้แบบสบายๆเลยนะครับแนะนำนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟรีเปิดเก็บไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับไรเดนโชกุน กลับมาที่ตัวละครสาย support กันบ้างนะครับตัวละครที่6 Sangonomiya Kokomi โคโคมินั้นเป็น healer ที่ดีมากๆอีกตัวภายในเกมนะครับและยังเป็นตัวละครเดียวในเกมตอนนี้ที่ค่าอัตราคีกับความแรงคีไม่มีประโยชน์สำหรับตัวละครนี้นะครับนี่ก็เพราะผลจาก passive ของโคโคมินะครับที่จะเพิ่มโบนัสการรักษา 25% และลดอัตราคี 100% นะครับการปั้นตัวละครนี้จึงทำได้ง่ายมากๆเพียงแค่ฟาร์ม artifact เซต Ocean Hill Cram แล้วก็หา HP เปอร์เซ็นต์ให้กับโคโคมินะครับแค่นั้นก็เพียงพอแล้วส่วนอาวุธนะครับก็สามารถใช้เป็นอาวุธ craft สื่อเวท4 ดาวอย่าง Prototype Ember หรือสื่อเวท3 ดาว Telling Tale of Dragon Slayer ก็ได้เช่นกันครับ ตัวละครที่ 7 Venti ถ้าพูดถึงข้อได้เปรียบที่สุดในเกมนี้นะครับยังไงก็หนีไม่พ้นการรวบศัตรูให้มารวมกันในจุดเดียวแล้วก็จัดการนะครับและแน่นอนว่าในข้อนี้ Venti ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีมอนบางตัวนะครับที่เราไม่สามารถรวบได้แต่นั้นก็ไม่สามารถลดเรื่องที่ Venti เป็นตัวละครสายรวบมอนที่ดีมากๆอีกตัวในเกมนะครับแล้วก็สำหรับสายฟรีนะครับ C0 นี่คือที่สุดแล้วนะครับไม่ต้องเปิดกลุ่มดาวต่อเพราะส่วนตัวก็เอา Venti มาเล่นแค่รวบศัตรูลดต้านทานและทำ damage แค่นั้นนะครับแถมมาช่วยในการสำรวจได้ด้วยนะครับคุ้มมากๆนะครับตัวละครนี้ ตัวละครที่ 8 เซียวเซียวนะครับเป็นอีกตัวในเกมที่เก่งได้ด้วยตัวเองจริงๆนะครับแทบจะไม่พึ่งตัวละครอื่นเลยแถมแค่ C0 นี่ก็เก่งมากๆแล้วนะครับจุดเด่นของเซียวนะครับจะอยู่ที่ไม้ตายและการพุ่งลงมาทำ damage นะครับบอกได้ว่าแรงมากๆถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะปั้นเซียวนะครับก่อนหน้านี้อาจจะใส่เป็นเซต2 Gladiator 2ลมแต่ปัจจุบันก็มีเซต Vermilion เพิ่มเข้ามาเป็นทางเลือกนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะฟาร์มให้เซียวแบบไหนแถมอาวุธของเซียวนะครับถ้าให้แนะนำจริงๆส่วนตัวแนะนำเป็นหอกสีดาว Black Keep Pole นะครับไปแลกจากร้านค้าไพมอนแต่แม้ว่าจะใช้ Star Glitter 24 อันในการแลกนะครับแต่สำหรับสายฟรีน่าจะเก็บได้ไม่ยากนะครับเพราะเราเปิดตัวละครหรืออาวุธซ้ำก็จะได้ Star Glitter มาอยู่แล้วนะครับ ตัวละครที่ 9 เย่หลาน เย่หลานนับเป็นตัวละคร off-field อีกตัวที่น่าเปิดมาเก็บไว้มากๆนะครับ และยิ่งเป็นสายฟรีนะครับ การมี sup ดีติดไว้ย่อมเป็นเรื่องดีกับ ID แน่นอนนะครับเพราะสามารถนำไป combo กับตัวละครอื่นๆได้ ส่วนเรื่องการปั้นตัวละครก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับเพราะสามารถใส่ทั้ง4 Noblesse 4 Emblem หรือแม้แต่4 Tenacity นะครับมีให้เลือกฟาร์มหลายอย่างเลย รวมถึงอาวุธเองนะครับก็ใส่ทั้งธนูฟาโวเนียสเต็งเลดหรือ Sacrificial ได้หมดเลยนะครับใครอยากใส่อันไหนก็สามารถใส่ได้นะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของ damage แค่ที่สุดเนี่ยก็ทำ damage ได้แรงมากแล้วนะครับตัวละครนี้สำหรับสายฟรีนะครับเปิดเก็บไว้ได้ใช้งานยาวๆแน่นอนนะครับ และตัวละครสุดท้ายนะครับจงหลี จงหลีเป็นตัวโล่ที่ดีสุดในเกมตอนนี้นะครับเพราะยังมีตัวละครที่ทำให้ดีกว่าออกมา และเกือบทุก Content ในเกมนี้ การมีโล่ดีๆก็แทบจะการันตีนะครับว่ายังไงตัวละครที่เราเล่นจะไม่ตายจุดเด่นของจงหลีนะครับก็อย่างที่บอกไปคือโล่ที่หนามากๆ เพราะความหนาของโล่นะครับจะขึ้นอยู่กับ HP ของจงหลียิ่งทำ HP ของจงหลีได้สูงแค่ไหนนะครับโล่ก็จะหนาขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของการปั้นตัวละครนี้นะครับก็มีให้เลือกหลายสายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายโล่อย่างเดียว หรือสายทำ damage ก็สามารถปั้นได้นะครับแล้วก็เรื่องของอาวุธนะครับปัจจุบันนะครับหอก 3 ดาว Black Tassel เนี่ยถือว่าเหมาะกับจงหลีมากๆนะครับสำหรับสายฟรีนะครับบอกเลยว่าการมีจงหลีติด ID ไว้จะช่วยให้เราสามารถเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวตัวละครอย่างคร่าวๆนะครับว่าตัวละครไหนมีจุดเด่นอะไร และตัวละครที่แนะนำไปเนี่ยก็เป็นมิตรกับสายฟรีมากๆด้วยนะครับเพราะอาวุธเนี่ยก็หาใช้งานได้ง่าย แถมการปั้นตัวละครเองก็ทำได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับและคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าตัวละครไหนเป็นมิตรกับสายฟรีบ้างคุณผู้ชมมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ